ขึ้นรถมาคำแรกก็คือ เป็นคุณลุงเนี่ยคุณลุงก็พูดว่า หนู อายุเท่าไหร่น่ะ แล้วแบบเขาก็ถามว่า หนูเรียนมัธยมต้นใช่ไหมลูก <laughs> หนูแบบ หนูแบบอะไรนะคะ หาว่าหนูก็อ๋อเปล่าค่ะคือหนูเรียนมหาลัยอะไรก็บอกเขาไปเรียนมหาลัยแล้วเขาบอก เหรอ ลุงนึกว่ามาเที่ยว <laughs> หนูแบบ ตลกมาก เลยทุกคนแล้วเหมือนแล้วเหมือนหนูก็แบบอ๋อเปล่าค่ะก็บอกเขาไปว่าเปล่าค่ะหนู เรียนมหาลัยแล้ววันนี้มาช่วยเพื่อนทำงานของมหาลัยค่ะเขาบอกเหรอ หน้าเด็กมากเลยนะเนี่ยแล้วหนูแบบ แล้ววันนั้นความตลกคือหนูไม่ได้แต่งหน้าไปทุกคนหนูแบบใส่แว่น ใส่แว่นใส่แว่นอย่างนี้เลย ใส่แว่นใส่แว่นอย่างนี้ผมผมตรงนี้แต่ผมยาวเป็นตอนต่อผมผมยาวไม่แต่งหน้าใส่แมส ใส่แมสน่าน่าจะแบบจืดๆเป็นยายจืดหน่อยตอนนั้นจะแบบจืดๆน่าจะจืด ถือถือกระเป๋าใบใหญ่ๆ ถือกระเป๋าใบใหญ่ๆ ใส่ใส่เสื้อตัวใหญ่กางเกงแบบกางเกงวอร์ม ฉันว่านะมันแบบเด็กมากจริงๆทุกคนเหมือนแบบเด็ก โรงเรียนแบบ แบบเรียกไงอะเหมือน ไปไปเที่ยวบ้านเพื่อนเอางี้ดีกว่า feel แบบไปเที่ยวบ้านเพื่อนแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะไปทำงานค่ะ ฮาสุดๆแล้วก็แบบ แล้วก็คือนั่งอยู่บนรถอาลุงก็ถามว่า อยู่มอต้นเหรอลูก แบบ ไม่ใช่ค่ะแล้วเขาก็ถามว่าอยู่มอไหนล่ะ อ๋อ อยู่มหาลัยค่ะ <laughs> อะไรเงี้ยก็ตอบเขา แล้วเหมือนเขาก็แบบอ๋อแล้วแบบอุ้ยหน้าเด็กมากเลยทำอะไรมาเปล่า หนูก็ไม่รู้จะอะไรไงหนูก็นั่งนิ่งๆหนูก็ขำ <laughs> ตามสไตล์ของหนูอะไรเงี้ย แบบตลกมากแล้วเหมือนอยู่รถใช่ไหมคะลุงเขาก็ชวนคุยหนูก็ชวนคุยว่าแบบ เออเนี่ยแบบ หนูมาจากไหนหรออะไรเงี้ยทำไมมาไกลจัง นี่ก็บอกอ๋อมาช่วยเพื่อนทำงานค่ะมาจากแบบกรุงเทพอะไรอย่างงี้ก็บอกเขาเขาแบบหรอ อืมแล้วเขาก็อยู่ดีเขาเขาเงียบค่ะเขาถาม รู้ไหมกรุงเทพมีกี่เขตจังหวะนั้นหนูแบบ อะไรนะคะ หนูว่าอะไรนะคะ หนูก็บอกคะ ก็ทำงงๆใช่ไหมแล้วเหมือน แล้วเหมือนลุงลุงเขาก็แบบ <laughs> บอกว่า ไม่ได้เรื่องเลย มีห้าสิบเขต โอ้ my god หนูโดนลุงแท็กซี่ educate ทุกคน หนูแบบ <laughs> โคตรตลกอะทุกคนแล้วจังหวะนั้นหนูแบบ <laughs> หนูไม่รู้ค่ะ ตลกมาก แต่แต่ตอนนั่งอยู่บนรถคือไม่ตลกไม่ตลกเลยเพราะตอนนั้นกำลังแบบเขินมากตอบไม่ได้ คือเราเราก็ไม่ใช่แบบว่าคนที่จะเรียกว่าไงหาความรู้พร่ำเพรื่อเรียกว่าไงคือแบบถ้าไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ความรู้นั้นก็คือเราจะไม่ได้หาไว้อะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ ก็ตอบเขาไม่ได้เขาแบบเนี่ยนะมีห้าสิบเคสแล้วเขาก็ถาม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  หนูแบบ ตลกว่าแล้วก็นั่งนั่งบนรถเขาก็คุยชวนคุยนู่นชวนคุยนี่แล้วก็ถามว่า หนูได้ไปงานเอเปกไหมลูก <laughs> หนูแบบ <laughs> จังหวะนั้นแบบ หนูเนี่ยนะคะไปงานเอเปก <laughs> หนูแบบ <laughs> ตลกมากทุกคน แล้วเหมือนหนูก็บอกอ๋อไม่ได้ไปค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า หรอ <laughs> เขาก็แบบ พูดมาว่าแบบนึกว่านึกว่าจะแบบ feel ไปสามารถทัศนศึกษา แบบ กับ เอเปกได้อะไรอย่างงี้ถูกว่างง แล้วเหมือนเขาก็ถามต่อว่าแบบเรียน <laughs> เรียนเรียนเอ่อเรียนมหาลัยเนี่ยเรียนคณะอะไรหนูก็ตอบอ๋อเรียนนิเทศค่ะเขาบอกสาขาอะไรหนูบอกอ๋อสาขาโฆษณาค่ะเขาบอก อ๋องั้นเหรอ งั้นก็ ช่วย ถ้าเรียนจบแล้วก็ช่วยพัฒนาประเทศชาติด้วยนะลูก เขาพูดกับหนูจริงๆอย่างนี้จริงๆทุกคนหนูแบบ แบบสุด สุดมากตอนนั่งอยู่บนรถหนูแบบ แทบจะ หนูขำแทบจะทุกวินาทีเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาดีอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจ feel คุณลุงค่ะเขาคงอยากชวนหนูคุยอะไรเงี้ยแต่หนูแบบก็ไม่ได้แบบอยากพูดอะไรเยอะเพราะตอนนั้นเหมือนเดินทางมาค่อนข้างไกลแล้วมันก็แบบเหนื่อยอยากนอน ไม่ได้นอน โคตรฮา ทุกคน แล้วจังหวะนั้นคือหนูอะนั่งนั่งข้างหลังใช่ไหมแล้วแล้วมันจะแบบว่าเป็นไงหนูก็นั่งชิดขอบประตูหนูก็กอดกอดกระเป๋าหนูแบบเนี้ย ตลกมากแบบ feel เด็กมาธนเออแบบเรียกว่ามาเที่ยวแบบทัศนศึกษามากเวอร์ แบบตลกจริงแล้วเหมือนตอนใกล้จะถึงแล้วว่าที่หนูจะต้องไปทำงานใช่ไหมคะคุณลุงเขาถามแบบ เออมันคือตรงนี้ใช่ไหมลูก เนี่ยลุงน่าจะแบบว่าให้หนูเดินมาจากข้างหน้านะเราจะได้ออกกำลังกายว่า ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย งง <laughs> งงมากล่าสุดหนูต้องออกกำลังกายด้วยอะไรงี้เขาแบบ เราต้องออกกำลังกายบ้างนะหนูว่า ค่ะ <laughs> แบบคือตอนที่หนูคุยกับคุณลุงหนูไม่ได้บอกว่าแบบ หนูเป็นใครอะไรมาจากไหนเขาก็ถามแค่ในฐานะแบบ นักศึกษา อ่ะถามในฐานะแบบว่าเด็กนักศึกษาเฉยๆตลกจริงล่าสุดแบบ ที่คุยกันล่าสุดคือตอนตอนอยู่บนรถนะคะแบบประโยคล่าสุดก่อนไปคือหนูว่า คุณลุงคะเดี๋ยวหนูลงตรงนี้เลยค่ะจอดเลยค่ะเดี๋ยวหนูลงเลย <laughs> แต่ว่ายังไม่ถึงที่ที่หนูจะต้องลงเลยไง คือตอนนั้นในใจหนูแบบ ฮัลโหลเพื่อน มารับที <laughs> ตลกมาก